มาจ้าก็มาต่อกับช่วง recap เมาส์มายเมาส์ฉ่ำกับ Us รักของเรา EP ที่ 4 EP นี้หวานซึ้งจับใจมากพี่แพม พี่แพมคือ number one จริงๆ จีบยายดอกรักแบบ จีบเลยใครใครเห็นก็รู้ ดูหน้าปากซอยได้ยินตั้งแต่โอ้ดาวอังคารยังรู้เลยว่าพี่แพมจีบยายดอกรักยายดอกรักจะรู้บ้างไหมหายายดอกรักต้องรู้ได้แล้วนะคุณพี่ เฮ้ยเขาแบบมันดีมากเพราะยังไงพี่แพมรู้ใจตัวเองตั้งแต่ EP ที่แล้วแหละ ตอนแรกอะฉันคิดว่าเรื่องรูปวาดอะไรอย่างเงี้ยยายพี่แพมน่าจะโกรธหลายตอนอยู่ เรื่องนี้น่าจะดราม่าเลยที่แบบรู้ว่ายายดอกรักเป็นคนวาดให้ ที่โกหกอะไรอย่างเงี้ย แต่สรุปไม่เลยยายพี่แพมไม่โกรธเลยกลับแบบชอบยายดอกรักมากขึ้นมากขึ้นด้วยซ้ำที่ยายดอกรักเป็นคนวาดรูปให้ยายพี่แพม Amazing เหมือนกันตอนแรกฉันคิดว่าเรื่องนี้ต้องดราม่าแน่ๆแต่ว่าโอ้โห เรื่องนี้คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะ ตอนแรกฉันคิดว่าแบบจะดราม่ากว่านี้ แต่อาจจะแบบดราม่า EP หน้าๆหรือเปล่าเพราะนี่เพิ่ง EP 4 ยังหวานซึ้งขนาดนี้ จาก EP ที่แล้วที่ยายดอกรักเมาใช่ไหมแล้วยายพี่แพมไปรับ แล้วพอไปรับปุ๊บยายดอกรักก็ feel งัวเงียใช่ไหมแล้วก็มาจูบยายพี่แพมเนาะคราวนี้พอจูบเสร็จปุ๊บยายดอกรักก็ feel เมาไงเราก็แบบไม่รู้เรื่องก็นอนหลับไปคราวนี้พอตื่นขึ้นมาตอนแรกฉันคิดว่าเอ้ยยายดอกรักจะลืมหรือเปล่าสรุปไม่จ้ะนางจำได้ ถ้าเป็นคนอื่นเมาแล้วหลับไปขนาดนั้นคือเรื่องเมื่อคืนตอนจูบจำไม่ได้แล้วนะแต่ยายดอกรักจำได้ ขอบคุณมากที่ยังจำได้แล้วยายดอกรักก็แบบงงว่าเฮ้ยทำไมพี่แพรมาจูบเรานะให้หรือแบบฉันฝันหรือเปล่าแล้วแบบทำไมพี่แพรมาจูบฉันก่อนล่ะประมาณนี้ยายดอกรัก feel งงแล้วคราวนี้ก็แบบอยากรู้ไงว่าแบบเกิดอะไรขึ้น คราวนี้ก็ไปหาพี่แพมที่คณะจ้ะเนาะแล้วก็เจอยายพี่แพมพอดีแล้วก็มีการล้มเล็กน้อยเนาะแบบ feel แบบให้ฟินฟินเน่คราวนี้ยายดอกรักก็แบบว่าคือแบบพี่แพมไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะเมื่อคืนที่จูบดอกรักอะรักแล้วก็เมาด้วยอะพี่แพมคือคู่เนี้ยมันจะแบบตอนที่คุยกันมันจะกระอักกระอ่วนนิดนึงเพราะว่าไงมีพี่กวีอยู่ด้วยเป็นตัวกลางยายดอกรักก็ไม่เชิงแบบว่าจะแสดงอาการออกมากว่าชอบยายพี่แพมพี่แพมก็แบบไม่กล้าแสดงออกมากว่าชอบยายดอกรักเพราะว่าไงพี่แพมก็มีเรื่องแค้นฝังใจกับพ่อยายดอกรักอีกคือคู่นี้มันจะเป็น feel แบบว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าแบบเฮ้ยจะชอบไม่ชอบคือเราจะแสดงออกว่าชอบไปดีไหมอะไรประมาณนี้มันก็เลยจะแบบว่าดู feel อึดอัดนิดนึงแต่ว่ามันโรแมนติกอยู่ ซึ่งคราวนี้คือคู่เนี้ยอยู่ด้วยกันสองคนคือไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนสถานการณ์ไหนหรือจะดราม่าอยู่คือมันก็ยังฟินอยู่ พอเริ่มและยายดอกรักเริ่มพูดถึงพี่กวีหรือยายพี่แพมเริ่มพูดถึงพี่กวีขึ้นมาเมื่อไหร่หรือตัวละครพี่กวีโผล่มาเมื่อไหร่คือ มันเริ่มแล้วคุณพี่กลิ่นความดราม่ามันเริ่มมา ไม่รู้เป็นอะไรพี่กวีเนี่ยพอพูดชื่อปุ๊บกลิ่นดราม่าเริ่มลอยมาเลย ฉันควรทำยังไงกับพี่กวีดี หรือพี่กวีควรมีคู่ไหมพี่กวีคู่กับยายโอ๊ตดีไหม ยายโอ๊ตคู่กับใคร หรือยายโอ๊ตคู่กับยายเนเน่หรอฮะเพราะว่า GMM 2025 เขาก็จะเอายายวิวกับยายมิมคู่กันอยู่แล้วหรือเรื่องนี้เขาจะคู่กันหรือเปล่า ฉันไม่รู้เลยหรือฉันหาคู่ให้พี่กวีดีไหมคือพี่กวีจะคบใครดีคือฉันนะไม่อยากให้พี่กวีโดดเดี่ยวแบบนี้เพราะว่าไงเพราะพี่กวีโดดเดี่ยวปุ๊บจะมาแบบว่า <laughs> จะมากอดแก่กับคู่ยายแพมแล้วก็ยายดอกรักไงคือฉันไม่อยากให้พี่กวีมายุ่งเลยหรือไงพี่กวีมาคบกับฉันไหมฮะเดี๋ยวฉันจะแบบเป็นคนกันท่าให้คู่ยายแพมกับยายดอกรักเอง เนาะพี่กวีคือฉันต้องควรเอาพี่กวีไว้จุดไหนของเรื่องนี้เหนื่อยใจเหนื่อยใจจริงๆคือยายพี่แพมแกอยู่ใกล้ยายดอกรักแบบพี่ไปส่งไหมดอกรักนี่เดี๋ยวพี่เดินไปส่งคือรถเมย์มันเสียนะคราวนี้แบบว่ายายดอกรักหิวตีนไก่พี่แพมก็ไปกินตีนไก่เป็นเพื่อนกลับบ้านเป็นเพื่อน โอ้ย feel ดีมากยายแพมก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินใช่ไหมก็ได้ยายพี่เนเน่มาช่วยเนาะยายเนเน่ก็คือฉันว่านางก็คงไม่ได้ร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งนางน่าจะร้ายกับแค่พ่อยายดอกรักแต่ก็เหมือนจะทำร้ายยายดอกรักด้วยหรือเปล่าเพราะว่ายายเนเน่อะจุดมุ่งหมายเป้าประสงค์ของนางคือทำให้ครอบครัวยายดอกรักไม่มีความสุขมันก็มีผลกระทบกับยายดอกรักอยู่ดี แต่ก็ถ้า feel แบบว่ายายเนเน่กับยายแพมเนเน่ยังมีความเป็นแบบว่าเป็นคนดีอะช่วยยายแพมอะน้อยยายแพมติดหนี้เจ้าหนี้มาทวงเงี้ยนางก็บอกว่านางยินดีที่จะแบบว่าเดี๋ยวจ่ายหนี้ให้ก่อนเนาะจะได้แบบยายแพมจะได้จบปัญหาเรื่องนี้สักทีคือยายแพมกับยายเนเน่จริงๆก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นเนี่ยเป็น feel แบบว่าแค้นคนคนเดียวกันแค่นั้นเองแต่นางก็ยังมีจิตใจดีมาช่วยแต่คือยายแพมก็ไม่อยากให้ยายเนเน่มาช่วยไงเพราะไงให้ยายเนเน่มาช่วยจ่ายหนี้ให้ฉันคือฉันต้องเป็นหนี้บุญคุณยายเนเน่อีกนะและยายเนเน่จะสั่งให้ฉันแบบว่าทำอะไรก็ได้ไงเนาะยายแพมก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายครอบครัวยายดอกรักขนาดนั้นชีแพมอะแค่น่าจะอยากแก้แค้นพ่อยายดอกรักแค่นั้นแหละไม่ได้อยากทำร้ายยายดอกรักกับพี่กวีหรอกเนาะเพราะแบบชีแพมตรัสรู้ไงว่าแบบดอกรักกับพี่กวีอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดเนาะซึ่งพ่อยายดอกรักก็คือ feel โอ้โหศัตรูล้อมรอบมากไปทำร้ายใครนักหนาก็ไม่รู้เนาะโอ้พ่อยายดอกรักเป็นหมอนี่คือเป็นหมอใช่ไหม feel ไปแล้วแบบว่ามีคู่แค้นแสนรักเต็มไปหมดซึ่งพ่อยายดอกรักก็คือมีชู้จ้ะซึ่งเป็นครูประจำชั้นของยายดอกรักนั่นเองแล้วคุณแม่ก็รู้อยู่แล้วด้วยนะว่าพ่อแบบว่ามีชู้แล้วแม่ก็ไม่ทำอะไรสักอย่างแม่คือยอมพ่อเลยพ่อจะมีชู้หรอแต่ว่าฉันรับรู้แต่ว่าอยากให้คนคนนั้นมายุ่งกับครอบครัวเรานะคือแม่ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนดอกรักถ้าแม่เลิกกับพ่อประมาณนี้ แม่กลัวเสียหน้าเพราะแม่ก็สวยอยู่ <laughs> เนาะ แบบอุ้ยถ้าเลิกกับสามีไปเนี่ยคุณนายคนอื่นเนี่ยจะเอาฉันไปซุบซิบนินทาอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคือว่าถ้าเลิกกับพ่อยายดอกรักไปเนี่ยกลัวแบบว่าเรารายได้ฉันจะมาจากไหนล่ะฉันจะอยู่ตัวคนเดียวได้ไหมแม่แบบ feel สบายไว้ก่อนแม่ทำอะไรไม่ได้เลยแม่คือเป็นตัวละครที่แบบ performance เป็นศูนย์มากพ่อคือติดลบนะเข้าใจแล้วว่าทำไมยายดอกรักอยู่กับครอบครัวนี้ไม่ได้เนาะคืออยู่ด้วยแล้วมันอึดอัดพี่กวีก็คือโอ้ยอยู่ได้ มาถึงปัจจุบันนี้ก็บุญขนาดไหนแล้วแล้วดอกรักก็ feel แบบเล่าเรื่องราวพ่อกับแม่อย่างเงี้ยให้พี่แพมฟังพี่แพมก็บอกว่าไม่เป็นไรนะดอกรักแบบสามารถเล่าเรื่องอย่างเงี้ยให้พี่ฟังได้เลยแล้วคราวนี้พี่แพมก็ชวนว่าดอกรักว่างไหมมากินข้าวที่บ้านพี่ประมาณนี้แล้วยายดอกรักก็มากินข้าวกับคุณยายกับพี่พัมกินพี่พัมกินในเรื่องชื่ออะไรนะฉันลืมเนาะแล้ว feel ตอนกินข้าวกับคุณยายคือดีมากคุณยายเหมือนได้หลานเพิ่มหลานคนที่สอง ครอบครัวยายแพมคือน่ารักอบอุ่นมากคุณยายคือแบบฉันโดนคุณยายตกเลยคุณยายคือน่ารักมาก เนาะแล้วพอกินข้าวเสร็จงี้เขาก็ feel แบบแปรงฟันด้วยกันเพราะว่าไงยายแพมเป็นหมอฟัน มันจะแบบดูแลสุขภาพฟันของคนในบ้านแล้วก็ดึงยายดอกรักเนี่ยมาแปรงฟันด้วยแล้วแปรงฟันด้วยกัน4คนในห้องน้ำคือมันเป็น feel อะไรไม่รู้แกมันแบบ feel good มากๆเลยตอนฉันดูแล้วคราวนี้ยายดอกรักก็กำลังจะกลับบ้านใช่ไหมอ่ะแล้วฝนมันตกยายดอกรักเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่านางเป็นคนที่ชอบฝนตกมากชอบหน้าฝนนะแล้วคราวนี้ยายแพมแบบก็เห็นแม่บรรยากาศมันเริ่มดีแล้วแล้วก็เลยบอกเลยว่าแบบพี่ชอบดอกรักแล้วก็ feel จูบแต่คือจูบนั้น ชีคิดไปเองจ้ะชีคิดแล้วทำให้คนดูคิดไปไกลออกทะเลไปไกลมากคือใจฉันเนี่ยตอนที่เห็นเขาจูบกันปุ๊บว้ายฟิน ฟินมาก แต่ประเด็นยายพี่แพมมันเป็นการนึกแทนค่ะคุณพี่เฮ้ยฉันอยากจะร้องกรี๊ดเลยตอนนั้นเนาะแต่ว่ามันแค่ EP ที่ 4 เองฉากหวานๆแบบจูบจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่มาแต่ฉันว่าน่าจะมาใน EP หน้าซึ่ง EP หน้าเหมือนทางร้านของยายพี่เอกจะไปแคมปิ้งกันเนาะไปแบบพักผ่อนหย่อนใจ feel บรรยากาศดีๆธรรมชาติธรรมชาติทำให้ยายพี่แพมบอกชอบยายดอกรักแล้วดอกรักบอกชอบพี่แพมพี่แพมหรือดอกรักคงไม่คิดไปเองใช่ไหมฉากนั้น ดิฉันต้องทำใจแม้เรื่องนี้แต่ฉันว่าไม่ feel แบบบรรยากาศธรรมชาติอย่างนั้นนะเขาคงไม่ปล่อยให้แบบนึกไปเองหรอกฉันว่าน่าจะบอกรักกันจริงๆแหละแล้วคราวนี้พี่กวีกับยายแพมใน EP หน้าก็คือ เหมือนแบบจะแยกกันแล้วหรือเปล่าแบบว่าพี่กวีก็รู้แหละว่าแพมไม่ได้ชอบพี่กวีขนาดนั้น อุ๊ยหรือแบบเรื่องนี้คงจะไม่มีดราม่ามากนะน่าจะดราม่าแค่พ่อยายดอกรักเท่านั้นแหละที่จะแบบดราม่าใหญ่ๆพ่อแม่ยายดอกรักนี่ยิ่งกว่าพ่อแม่ยายเมย์อีกนะคะในเรื่องพลูโตคือฉันน่ะคิดว่าพ่อแม่ยายเมย์อะประสาทแล้วโอ้โหพ่อยายดอกรักประสาทยิ่งกว่าพ่อและแม่โอ้โห performance คุณแม่เป็นศูนย์คุณพ่อติดลบ โอ้โหครอบครัวนี้ น่าจะปวดหัวอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรคู่พี่แพมกับยายดอกรักหวานซึ้งหวานฉ่ำโรแมนติกแล้วโอเคจ้ะก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction recap เมาท์มอยเมาท์ฉ่ำกับ Us รักของเรา EP ที่ 4 เดี๋ยวเจอกัน EP ที่ 5 ในอาทิตย์หน้านะจ๊ะโอเค bye bye ขอตัวไปนอนก่อนสวัสดีจ้า